เอาละครับผมก็ซีทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้นี่เราก็จะมาเปิดกาชาตัวแดงกันครับผมว่ามาดูกันว่าเราจะได้ตัวตู้ rate หรือเปล่า เขาเรียกว่าตัวอะไรวะตัวที่มัน rate พิเศษอะ นี่ครับผม SSR rate พิเศษ ก็ผมอยากได้โบลอสมากๆเลยเอ๊ะ ผมได้หรือยังวะ น่าจะยังไม่มี หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกัน โบลอส
鬼でも竜でも俺はいけるぜ。
โบลอสมีหรือเปล่าอ๋อมีแล้วนี่หว่า
さあ、俺のせいで刺激を与えてくれ。
ผมได้ตอนไหนวะ ผมยังจำไม่ได้เลยวะ
そのために来たんだ。
โอเคเราได้โบลอสละ ภารกิจต่อไปก็คือ ทำโบลอสเป็น4ดาวเป็นไง แล้วก็จะมาเอาโบลอสครับผมแล้วก็อยากได้โกคิสึนะถึงจะเป็นร่างธรรมดาก็ตามครับ เพราะฉะนั้นเรา <coughs> เพราะฉะนั้นเราไปเลยแล้วกัน รอบที่1ครับ
俺の街に落ちてんじゃ
ใส่ธรรมะขึ้นมาต่อยครับผมจังหวะนี้หัวโล้นๆเปล่งประกาย และ ต่อยไปเลยแล้วกัน ลงมาโอ้โห ได้มา2ม่วงกันเลยทีเดียวเชียว อาหารมาแล้วครับ
来なさいあんたたち。溜め込んだジュースを。
แล้วก็มา2อัน ก็เป็นฟูเคเก่า
ついに究極のステロイド上腕二頭筋が。
ประมาณนี้รอบแรก ก็จะเกลือๆไปที่รอบที่2
俺の街に落ちてんじゃ
และไซตามะขึ้นมาชาร์จอีก1รอบ ไปครับ โอ้โหมาแล้วดิโอ้โหเร็วจัด และนั่นก็คือออกไปซะตัวอะไรวะ
不愉快
ทัตซึมากิร่างธรรมดา
消えて。余裕よ。ほんとバカね。
โอ้โหเพิ่งได้ด้วย ยังไม่เคยได้ โอ้โห เพิ่มความสัมพันธ์เยอะมาก โอเคเราได้ตัวใหม่ โอเคเลยครับ ล่อไปที่ครั้งที่เท่าไหร่วะครั้งที่3
俺の街に落ちてんじゃ
แล้วก็กดชาร์จไปครับ ปล่อยและจังหวะนี้สิ่งที่ได้นั่นก็คือ สีม่วง เมื่อข้ายังเป็นมนุษย์ตัวอะไรวะ เคนโตะมาจิน ไม่เคยเห็นในวันพันเลยนะ
俺の街に落ちてんじゃ
และไปกันต่อ ไซตามะ ขึ้นมาต่อย เอาอุกกาบาตแตก และไม่ได้ ได้เป็นสีม่วง น่าจะเป็น ตัวนั้นอะราชาใต้ดินอะไรใต้ดินไม่รู้
我々は数が増えすぎた。
ปีศาจใต้ดิน
よっ。
ผ่านไป4รอบ รอบที่5ครับผม เราจะเปิดให้หมดเลย เพราะว่าเราไม่รู้จะทำอะไรละ ไม่รอตู้เลทแล้วกัน อะตอมิกเรายังไม่ได้เลยนะ ซิงลงมา และ มันคือ ตัวอะไร
試合したい。
ลินลิน ตัวนี้น่ารัก รอบที่6ครับผม
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ใส่ธรรมะมาต่อยอีกครั้ง แล้วไปเลยครับ อุกกาบาตแตก และซึมมาโอ้โห เกลือเกลือ และตนที่ได้ก็คือหากไม่อยากถูกฆ่าแล้วล่ะก็ ผู้สงสารทะเลลึกครับ แล้วก็ไปต่อครับ
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ใส่ธรรมะขึ้นมาต่อย แล้วกดไปเลย โอ้โหแหลก มาแบบรวดเร็ว สีม่วง ฉันขำไม่ออกหรอกนะ สมายแมนครับผม เริ่มแหลกแปลกๆ ไป รอบนี้ขอกดข้ามดูแล้วกัน ได้เป็นสติงเกอร์ แล้วใส่ตามะมาหมุนอะไร ยกน้ำหนัก รอบที่เท่าไหร่แล้ววะ รอบที่9หรือเปล่า ใส่ตามะขึ้นมา กดข้ามไปอีกครั้งครับ ยังไม่ได้นะครับผม ก็ไปกันต่อ รอบที่เท่าไหร่แล้ววะ 100หรือเปล่า ไปครับ ชาร์จแล้วตู้มมาเลย รอบที่100ต้องคงต้องมาแล้วแหละ โอเค ขึ้นไว้ก่อนได้เปรียบ อะไรหน้ากากวะ ก็โอ้โห ไม่เห็นนานเลยนะตัวนี้ บอลทอง ได้มา2ตัว EI อัง อีกแล้วครับผม
そんな殺気に気づかぬと思う。
เหลือ 80 ใบ สุดท้าย แล้วก็กดไป
俺の街に落ちてんじゃね
และกดไป ตู้มไป ลงมา ไม่ได้อะไรเลย ฉันขำไม่ออกหรอกนะฉันก็ขำไม่ออกเหมือนกันครับตอนนี้ โอ้โหทำไมไม่ได้เลยวะ แต่ก็ถ้าซื้อมากี่ก็คุ้มอยู่ รอบที่เท่าไหร่120 12 ครั้ง ครั้งที่12กดไป ต่อยตุ้มต่อยตายครับจังหวะนี้ และลงมาโอเค เกลือจังวะ อีกแล้วเลย มาทำไมเยอะแยะ
そんな殺気に気づかぬと思うか。
อีไออัง มันมาอีกแล้วครับผม แล้วก็ไม่ได้ กดไปหน้าแรกใหม่60โล60ครั้งสุดท้าย
俺の街に落ちてんじゃねえ。
กดไป ลงมาแบบนี้ แบบนี้ได้อะไรหรือเปล่าโอเคสีทองมาแล้วครับผม เฮ้ย2ทองกันเลยทีเดียว เกินไป น้องสาวของฉัน กำลังแสดงโอ้โห ไม่ใช่ นึกว่ากระบองเหล็กที่แท้ก็แทงท็อปนี่เอง เอากระบองเหล็กดีครับโอ้โหกระหน่ำพิโรธ
今から大事なピアノの演奏会を抜け出してきたんだ。
โคตรสุดเอาละกระบองเหล็กมาแล้ว เราได้มา2ทองด้วยนะรอบนี้
早速調査を始めますか。
เฮ้ย ตัวอะไรวะอีกตัว แต่สิ่งที่ได้น้องเล็กของฉันโอ้โหมาจริงครับ แทงท็อปคือมาสเตอร์ อะไรครับเนี่ย มีแต่พวกเกี่ยวกับน้องสาวเลยวะ2ทองแบบตึงๆอะไรครับนี่ไปต่อครับ โอ้โหโคตรดีเมื่อกี้ ไปครับ โอ้โหเราได้2ทองไปดิรอบนี้ขออีกหรือเปล่าโอ้ ก็ไม่น่าจะได้ดิฉันขำไม่ออกหรอกนะเฮ้ยมาบ่อยยังวะสมายแมนแต่ขำไม่ออก40ครั้งสุดท้ายครับผม จังหวะนี้ครับ ลองกดข้ามหน่อยละกัน กดข้ามไป1ครั้ง อึ๊บอึ๊บมาไหมมาไหมโอเค2ม่วง ไม่มา แล้วจังหวะนี้30โลสุดท้าย ใส่ตะมะขึ้นมาต่อย ต่อยโลกแตก ไม่ออก เมื่อข้ายังเป็นมนุษย์ มีทักษะต่อสู้ผงาดฟ้า เคนติเอ้ย เคนโตมาจิน เกลือ ไปต่อย2โลสุดท้ายครับผมไปเลยครับ
俺の街に落ちてんじゃ
ขึ้นมาแล้วกดไป ต่อยไปครับ โอเค ตัวที่ได้ครับผมด้วยความยินดีตัวอะไรวะ
喜んで。
นักมายากลครับ โลสุดท้ายของเรา ก็ใช้สูตรหน่อยแล้วกันสูตรครับผมนี่คือสูตรแล้วกดไป กดแบบทีเผลอ
俺の街に落ちてんじゃねえ。
เขาเรียกว่ากดแบบทีเผลอ กดไป ใส่ต่อมาขึ้นมาต่อย โอเค ไม่ได้เราได้มา3ทองอะดิ นี่ครับผมแต่อย่าเพิ่งได้ใจไป
早速調査を始めます。
สปริงมาสเตอร์ เรียบร้อยครับผมหมดตูด ตู้นี้มันเลทยังไงวะ 3% โอ้ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม ติดดั่งใจอย่างนั้นโล ตัวอะไรมันเก่งเกวิน ริสดั่งใจเอาเกวินละกัน แต่ไม่รู้ว่าจะหามาจากไหน โอ้โหต้องซื้อ โคตรแพง นี่ไงมันซื้อได้อยู่เอ้าไม่ใช่นี่หว่าคนละใบกัน ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าทุกคนชอบนี่ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์กันด้วยนะ ตอนนี้ขอ ไปดองตัวใหม่แล้วก่อนละกันครับผมเดี๋ยวมาเปิดให้ดู ดองตัวดำตัวดำตัวต่อไป ไม่รู้ว่าจะตัวอะไรแต่ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมบายจ้าบายจ้าบายครับผม บายนะเจอกันใหม่ครับบายครับผม